มาครับทุกคน โอ้โห ผมไปโมไส้ในอินต้ามาใหม่นะ รู้สึกว่ามันจะเฟี้ยวขึ้นหรือเปล่า ทีแรกผมอัพ auto นะทุกคน รู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยโหดว่ะ ก็เลยไปอัพสูตรเตี้ยวมาใหม่นะทุกคน มันจะไม่ผิวเหมือนเก่านะ แต่ว่ามันจะคมขึ้น แล้วมันก็จะแบบไวอะเออไวขึ้น
Well, the contributions made by Barella
แค่นั้นแหละ ผมว่ามันน่าจะเข้ามือเข้ามือกว่าเดิมนะทุกคน
will be key to his future. He loves to take up that right half space, we know that.
อินต้า มาดิ
But
ขอโชว์ผิวหน่อย
while he may not necessarily
<laughs> มันถึง กระเสียเลย
have the final pass or the assist for a goal, he'll have been involved in the move.
สวย มาดิ โอ้โหเบล ผมไปใส่ดัมทัดให้เบลมานะทุกคน
Stood still.
มันหาโอกาสใช้ดัมทัดยากอยู่นะทุกคน แต่เราก็จะพยายามหาจังหวะใช้ให้มันนะไหนๆก็เสริมมาแล้ว
Tonali.
ขอได้ใช้หน่อยแล้วกัน
He's got away.
เบนไว้กู
Barella.
โอ้เบนไว้นี่เบียดใครไม่เคยได้นะ
Rodri gets over and intercepts.
เออมันพลาด ดับเบิลทัดโอ้โหดับเบิลทัดช้าจัด
The ball.
<laughs> ทำไมมันดับเบิลทัดช้าเลยวะทุกคน
Peugeot. Katie.
โอ้เบลนี่เป็นตัวที่แบบว่ามันไม่ค่อยคล่องนะทุกคนแต่มันเร็วนะ
Good spot, he's seen the run.
อุ๊ย อุ๊ย โอ้โหมาคุยยอดกูพลาด
Oh, fine stop from the keeper.
เกือบไปทุกคน สับไปอัพไส้ในมาใหม่นะ ผมว่ามันน่าจะโหดขึ้นนะฟบ
Last-ditch defending, but that'll do.
อืมไม่มีใครอยู่เลย
Bastoni.
สวย
Barcelona are looking to go forward now.
เห็นช่อง นี่มา
And it's Bale.
สวย
Now it's Iniesta.
มาดิ โอ้โห
Gets a good foot in there.
ได้บรรทัดแล้วนะเมื่อกี้
Goalless.
แต่ไม่ช้าไปหน่อยวะ
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
อือหือสัตว์แม่งอยากจะโดนกูออก อีก
He read that really well and stopped it.
มันเล่นสั้นแน่เลย
Tonali plays it short.
กูว่าแหละ
Cross to the back post.
เฮ้ย โอ้โห เคลียร์ไม่คาด
And in as doggedness and sheer bloody-mindedness.
เป็นเรื่องเลยทุกคน
Yeah, he showed great reactions there.
อุ้ย
Right place, right time, easy pickings.
อะไรเนี่ย กด ท้าไม่ติดเฉยเลย มาดิ
A one nil lead established.
ฟีนอมินอลพาร์ทกูทำงานหน่อย
Yeah, it's rare that one is enough, though, Peter.
โอ้โหพลาดนี่พิวจัด
I get the feeling they'll be wanting another as soon as possible.
สัตว์เอ้ยถ้าพลาดนะล่อเลยเมื่อกี้ แต่แม่งไม่ผ่านเลยประเด็นอะ
Take possession football, Jim, we're seeing plenty of it. What is it, though, that really
ให้ผมรู้สึกว่ามันพิวขึ้นมาทุกคน
Well, for me, what makes it work is the fact that everyone in...
เวลาเล่นท่า รู้สึกว่ามันไวขึ้นนะ
He's got ball!
โอ้ยแล้วกูโดนลูกมงสองลูกเลยนะ อย่าให้มีครั้งที่สาม
Really good defending.
McAllister.
มาดิ
Barcelona
เมสซี่กูมาแล้วไอ้สัตว์
do with a positive spell for the remainder of this half, just to set the tone for what's to come.
เห็นช่อง เห็น ช่องนะ เห็นช่องนะ
He's had a shot!
อื้อหือเนย์มาร์กู
He did so well to create the room to the shot away.
เสียดายจัด เลยโหปั้นออก นิดเดียวเองทุกคน
Tonali. Now Frattesi.
แล้วเราแม่งโดนโทมอย่างเดียวเลยวะ
Barella. Cambiasso. Now Frattesi.
สวย
And it's Iniesta.
สวยนะตะ
Position here.
อื้อหือแม่ง ก็ยังเสียอยู่วะ
Minutes has been indicated.
ปรับแล้วปรับอีกยังไม่เข้ามือสักทีเนต้าเนี่ย
And Fagioli.
ปรับไม่รู้จะปรับยังไงล่ะ
Retegui.
ถ้าตานี้ยังไม่เกิดอีกต้องใส่ต้อง
Now it's Barella.
เอาเป็นตัวสำรองยาวๆ
There's the end of the first half.
<laughs> พยายามปั้นเลยนะแต่มันปั้นไม่ขึ้นวะ
So there we are, half-time. Both teams head into their still very tight here.
ให้โอกาสตา นี้
The game still up for grabs.
นี่ไง
And the half-time score, one nil.
สวย
Well, let's not... Oh, here's a chance!
แล้วโอ้โห โดนารุม่าแม่งรับ
A massive sigh of relief from the defence.
นิ่มๆเลย ตัวอันตรายแล้วนะเมสซี่ผมเนี่ย ถ้าได้ซองนี่คือได้ลุ้น
And it's Neymar.
มาดิ มาดิ
And here's Neymar.
อุ้ยสวย
And here's Iniesta. It's Iniesta!
อื้อหือแม่งติดเบล
Oh, they could be caught out here.
เฮ้ยเมสซี่กู
Has another go!
มึงเตะออกได้ไงอ่ะ
He knows it. Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that penalty.
เฮ้ย โล่งๆโอ้ โหมึงเตะออกเฉยเลยเมสซี่กู
They would have fancied him.
โอ้โหเมสซี่กู กูจะหลุดเลย เชี่ยแม่งโล่งๆมึงเตะออก
Barcelona still chasing
อุ้ยโอ้โหกูช้า
one goal deficit here.
อืมเคลียร์ก่อน มานี่ ไม่ต้องบิดต้องเบิดมาหรอก โอ้โห
Oh, and they really should have been made to pay.
แค่ยัง ไม่ตรงกรอบว่ะ ข้อดีมันไม่ได้ปั้นอย่างเดียวนะ มันมีลูกยิงที่โคตรจะแรงในการเล่นเบลอะ ถ้าได้ลองซ่องตัว
That could spell trouble.
นี้ โอ้อาแต่มันพลาด ถ้าได้ซ่องไกลอยู่นี้มีลุ้นนะทุกคน มีลุ้นกว่าปั้นอีก
Thinking. Barcelona are very much in the game and matching the opposition for chances.
อื ม เข้า ทางกูละ อุ้ยเนต้าทันไหม มองไม่ถึงอีก
Fagioli.
ตัวมันเล็กนะทุกคน
Oh, he's found support out wide.
คาตากุ ต้าเอาหน่อย ชิบหายละ
Costa Curta.
สวย เนต้าทำช่อง
Iniesta. Iniesta goes steaming and the finish!
กูขอส่องเอง หืมชิบมัน รับได้เฉยเลย
It's a loose ball. Oh, he's been caught and it's come back out to him.
บิดเคอ ร์เลอร์ โอ้โห บิดเก่ง โหบิดโหดจัดทุกคนลูกนี้ แต่แม่งไม่เข้าอ่ะ
Yeah, I mean, I guess it's one of his specials.
ถ้าเข้านี่ โรนัลโดมานี่ร้องเลยนะ โหเมสซี่มันบิดเคอร์เลอร์โกงที่ไพ่
Game.
แต่ผมต้องเอาจริงนะวะทุกคน เชื่อแม่งรู้สึกว่าจะแพ้ว่ะ
Tonali and Fagioli.
อืมแล้วมันเคาะเรา เคาะ เคาะกูอยู่เลยนะไอ้สัส สวย สวย ออกปีกไป ทันไหมเนี่ย กูขอโยนเองฮะ อือหือมีเนี่ยตากู โหแม่ง ไม่ได้วะ สาได้มง กูไม่อยากแพ้
The interest value in this game might just take off
ให้กู ก่อนเถอะลูกนึงอะโอ้ยมันแทงแน่เลย กูไม่ให้มึงแทงหรอก สวย เต็มข้อ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเบล โอ้โหมันยิงออก
We're again presented with an opportunity break, and look,
โหยเอ้ย เวลาก็จะหมดมึงแม่งมายิงออกตอนนี้นะโอ้โห อะไรของพี่เบลวะไอ้สัตว์เอ้ย ใช่มึงหลายรอบแล้วนะเบลนะไอ้สัตว์ กูให้โอกาสมึงไม่รู้จะให้โอกาสยังไงแล้วไอ้เหี้ย มึงยังจำไม่ได้
Have certainly approached the
สัตว์เอ้ย
way and relentlessly
ตัวกูยังไม่ได้เปลี่ยนเลยแม่ง
They've come close on several occasions
เออ
They may well get it by the time
ไปดิเนต้า สวย
And the shot's on here.
อื้อหือแม่ง เบาอีก
Barcelona have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on.
โอ้โห โอ้มันเคาะกูอยู่เลยดูดิ
McAllister. Messi.
There will be three minutes
Rodri.
อุ๊ยใจเย็นใจเย็น
Fourth official showing that there will be
โอกาสสุดท้ายของกูแล้ว
of added time.
เรียบร้อยโอกาสสุดท้ายกู
Keane pinches it off him. Now it's and Messi!
อื้อหือเมสซี่ โอ้โห แล้วกูแพ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทีมกูแม่ง
Was always on a knife edge until the very final whistle.
โอ้โห โอ้โหจะร้องไอ้เหี้ยแม่งแพ้
Efforts at times
โอ้โห ทำไมมันเล่นเลอะเทอะจังวะ กูอุตส่าห์ไปอัพไส้ในมาใหม่ กูคิดว่าจะชนะ
Thoughts on today's game then,
ใช่แม่งแพ้เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยเบลเขาอินเวต้าคนนี้เล่นยังไงก็ไม่เข้ามือวะทุกคน ผมให้โอกาสมาแล้วนะ แต่ เชี่ยแม่งพูดเลยกูแค้น โอ้ก็ไปเจอกันมาครับทุกคน หัวร้อนว่ะโหแย่
Very good evening.